40ไม่เป็นไรเราเอามาตีเราไม่ได้เอามาไอ้นี่เราไม่ได้เอามาขาย
ใครยังไม่ถึงไหมเนี่ย
พี่เข้าผิดวอลเปล่าไม่ผิดไม่ผิด
ถึงแล้ววางระเบิดเลยดิ
หลังคุกพี่
ไม่ถึงบ้างทำไมรถดูน้อยอย่างวะ
ใครถือระเบิดใครถือระเบิดตอนนั้น
ชอปเปอร์เขามีวอลเรายังไง
ใครถือระเบิด
ผมอยู่ครับผมอยู่
แล้วเขาอยู่ในวอลไม่ใช่หรอ
ผมอยู่ครับผมอยู่
ไอ้ซันนี่ถือเหรอ
อยู่ขั้นไหนอ่ะ
ไม่ระเบิดมี2ลูก
งั้นครับตามมาเลยครับ
ฟังมันเปิดฮาคิมันกดผิดมันกดผิดมันเปิดฮาคิ
กำ
ชันปะ
เอาดิ
ฮาคิฮิวนะมันเปิดฮาคิฮิว
ไอ้อย่างนี้สวยนะผมว่าสวยนะฮาคิหมดน่าเล่นมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
มาอยู่ชั้น3หมดชั้น3มาระเบิดก่อนมาระเบิดก่อนลงรถไม่ได้ระเบิดนะ
ผมกำลังไป
ลงรถมันเปิดทิ้งไว้ประตู
ไม่มันนัดไฟที่บ้านมันเหรอวะ
บอกว่าจะ
ระเบิดไม่พอหรือเปล่าแบบเนี้ย
ตำรวจมีแค่8คนเว้ยมึงเอา
ตีบ้านมันเลยตีบ้านมันเลยครับตีบ้านมันเลยเออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ระเบิดไม่พอหรือเปล่ามีคน
มี
โอเคโอเค
ไม่มีฮอตไม่มีรั้วก็ไม่มี
เอาเลยครับเอาเลยอย่าไปกลัว
มีระเบิดบ้านกันปะเนี่ย
ดีจาก
ไม่ต้องคุย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
มานี่
ที่เบลแพ้นั่นน่ะ เออไม่เป็นไรมันมีนิดเดียวเอา
มาจอดนี่ดิเอารถมาจอดหน้าบ้านมาเลยเนี่ย
มันยังกลุ่มมา
เดี๋ยวในไฟบางขอหลับตาตีนะแล้วก็
รถจอดหน้าบ้านก็ได้นะมันยิงไม่โดน
อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
ไม่ต้องระเบิดลงรถมึงระเบิดขวา
เบิดด้านขวา
ให้มันยิงเรานะมันยิงพวกเรานะมันยิงพวกเราลมนะ
พร้อมลั่นคนดูเอาให้มีคนตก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 ตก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 
อินเวดไอ้เหี้ยอินเวดอินเวดหัวควายไอ้เหี้ยนั่นหนังควายสัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่างโง่ไอ้เหี้ยกระบือไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้ขี้ตัวอัปลักษณ์เอ้ย
ผมทำให้ผมทำให้
อย่างโง่ไอ้สัตว์กินยากันที่อะไรมึงไอ้สัตว์กินยากันที่อะไรมึงนี่โง่
ถอย
อีตาอยู่ไหน
มึนเฮียอะไรเฮียกาไอ้เฮียเสี่ยวไอ้เฮียเบียว
ระเบิดระเบิด
ระเบิด
อินเวดอยู่ไหนวะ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 
อินเวดอยู่ไหนวะเฮ้ยกูมาหามึงแล้วอินเวด
ไอ้เหี้ยส่วน
อินเวดอยู่ไหนวะ
น้องอินเวดพี่มาแล้วอินเวด
ไอ้เหี้ยอินเวดไอ้เหี้ยอินเวดแก๊งแตก
พี่มาแล้วอินเวดไอ้เหี้ย
แทงดิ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 
เฮ้ยระวังตัวนึงเนี่ย
เฮ้ยมีดเล่นมี
ไอ้เหี้ยคนเดียวเอาไม่ลงอะไรควายโง่
ออกไหมออกไหม
โอ้เสียจัดไอ้เหี้ยคุยใครแทงกูวะเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอินเวด
อะไรอ่ะ
ไอ้ปากไอ้ควาย
เฮ้ยอะไรอ่ะคุยเอ้ยอะไรอ่ะ
เอามาดิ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 
ใครถือระเบิดอะ
เบิกไม่ต้องเข้าไป
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เย้ย อีสัตว์ อะไรอ่ะอะไรอ่ะมึงทำอะไรกูมึงจะทำอะไรกูกูยังไม่ตายไอ้ควาย
ใครมีระเบิดไประเบิดหน่อย
ป้าปากับซันนี่ระเบิดไปหมด
หมดระเบิดไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
มาจริงปะเนี่ยเฮ้ยพวกมึงไงพวกโง่
เดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้ตาย ระเบิดถอยมาถอยมาใครไม่เกี่ยวถอยมาร
อเลย
ใครระเบิดคนสุดท้ายวะ
ใครไม่เกี่ยวถอยมา
ระเบิดอีกระเบิดอีกระเบิดอีก
อะไรไม่มีฮาคิ
มาไอ้พวกเชื้อโรคไอ้เหี้ยกูมาเก็บขยะพวกมึงละไอ้พวกเหี้ย
กลัว
มึงลงก่อนดิชุบบอสก่อนมึงใจเย็นดิมึง
ระเบิดอีกระเบิดอีกระเบิดอีก
กูตายอีกแล้ว โอ้
มึงเป็นไหมเนี่ย มึงเป็นไม่รู้ถาม
ทำการ
ยัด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 มาดิยัดยัด
ขึ้นมาไหวไหวไหวไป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 
มาพร้อมนะพร้อม
ไหนวะระเบิด
ระเบิด
ยังไม่ระเบิดเลย
อะไรอ่ะ
ระเบิดอะไรอ่ะ
โง่ไอ้ควายอย่างโง่ไอ้กระเบือ
10 วิ10 วิรอ
คุยกูจะได้เข้าไปตีกับมันไหมเนี่ย
หนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นมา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 
ขึ้นมา
ไปไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตามขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปดิไปดิไปเลยทะลุไปเลยทะลุไปเลย ทะลุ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 มาซ่อมอยู่ทะลุเร็วเร็ว ไปทะลุไปทะลุไปทะลุไปมาซ่อมอยู่
เออ เอ้ย ชีวิตนี่กูจะได้เล่นอยู่หรอกเนาะโอ้ไอสัตว์ ดีเว้ยไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ ไอสัตว์
เลยกดเลย
ไอ้เหี้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่เฮ้ยลีลีฟังกูลีเพื่อนลีเพื่อนยัดให้หน่อยยัดให้หน่อยยัดให้หน่อยสวย
เก็บชุบดิเก็บชุบดิ
ก่อนมันหมดเนี่ยมัน
เลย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 โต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 
ตายดิควาย
เก่งก็กากไอ้เหี้ย
อ้าว
เงียบแป๊บเดียว หมดแล้วเนี่ยเอาอะไรไปสนุก
เอาอะไรมาแจกกู
อ้าว
ไอ้คุยอย่างนี้ ไอ้สัตว์อยากโดนคาบ้านเหรอนี่ไงคาบ้านเนี่ยไอ้สัตว์คุยฟอร์มมาเพื่อนกูโง่เหี้ยควายสัตว์นี้ไม่ได้หมดนี้ไม่ได้หมดนี้ไม่ได้หมด โง่ไอ้สัตว์โง่หมดเลยเหี้ย
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
นี่หน้าหนังควายเหี้ยคนหรือควายเนี่ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
ห่อเลยห่อเลยเพื่อนห่อเลย
แน่ไอ้เหี้ยพูดแค่นี้แหละ
หาเพื่อนดีเฮ้ยชูเพื่อนยังหาเพื่อน
มาแล้วด้วย
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ห่อเลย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 โอ้ยไปยุบแกงไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล่า
ไอ้เหี้ยโอ้ยเล่นอย่างกากเลยเหี้ย
เล่นหน่อยค่ะ
เฮ้ยเพื่อนตอนตายตอนนั้นไม่มีใครชุบเลย
ไม่ต้องตีตลอดนะไม่ต้องตีตลอด
มันปนได้ปะปนได้ปะปนได้ปะ
มีเพื่อนก่อน
ปนได้ไหมปนได้ไหมปนได้ปะครับ
เหี้ยมึงไม่แต่รีบออกก็ดีนะพี่
โอเค
ถุงพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยาว
ไอ้เหี้ยมึงไม่เด้งเหรอไอ้สัตว์
ห่อเลยห่อเลยฟังดีห่อเลยหา
กูห่อคนนี้มึงไปห่อคนนี้มึงไปห่ออีกมึงไปห่อ
ห่อไม่ได้ผมมีเป๊ ผมมีแต่เป๊
ขึ้นมาห่อ
ใจเย็นเย็นหอยหมดหอยหมด
ยังกากเลยไปเล่นไกล
เด้งศพไอ้เหี้ยควาย
ป่วยออกเลยใครออก
ควายเด้งศพไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์เออเนี่ยเชื่องจัดเชื่องจัดเชื่องจัดสมแล้วกับมือไอ้เหี้ยควายน้องน้องพี่ออกไม่ได้ว่ะน้องน้องเรียกอะไรน้องหอยหน่อย
บอกให้เลิกเล่นไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะฮัลโหล
โทษโทษพี่โทษโทษ
ไม่ได้ไม่ศพนะ
พี่ลิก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 เอาเปมาพี่
เฮ้ยใครได้แล้วออกไปก่อนเลยใครเสร็จออกไปก่อนเลยออกไปเลยไม่ต้องรอเพื่อนออกไปเลย
เหี้ยเอ้ยแล้วอยู่ไหนกันหมดวะ
เฮ้ยพี่ไม่เอาห่อพี่เอาห่อป่ะผมมีห่อให้นะพี่บอกนะ
ใครโดนจับอ่ะช่วยเพื่อนหน่อยดิมึงตีเพื่อนดิมึงตีตำรวจได้ป่ะตำรวจมันน้อยมากเลยนะเว้ย
ไม่มันมียากีอยู่ยากีอยู่
ใกล้ใกล้ใกล้ว่างเราตีตลอด
ให้พี่หน่อย
จะตีเรียกเวทบ้านก็ได้
ใครว่างเราตีตลอด
ไม่ต้องห่วงจดเวลา
เตะเตะเตะออกเลยใครออกได้ออกเลยไอ้ใครโดนจับมาเอาเพื่อนออกไปโดนจับ3 คนอ่ะ
แล้วมันโดนจับทำไมอ่ะ
บุกลุกไง
โดนนี่มีคนยิงตลอใน
จ่ายพี่จ่ายเออจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ทุกคนเมมเคสหน่อยนะตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง37
จะมีคนตีไหมเพื่อนโดนทำคดี
ตีหนึ่ง37หมดนะ
ตีไหม
ปล่อยโดนจับไป
เอ้ยใครไปทางบ้าน
ใครมีระเบิดไม่มีศพนึงเออมาดิพี่เบลมานี่พี่เบลมานี่พี่เบลมานี่
ต้องเหลือเว้ย
เอาเรื่องระเบิดอ่ะกูทวนตั้งแต่ยังไม่ถึงบ้านอ่ะไม่มีใครสนใจกันเอง
ผมก็พูดแล้วผมพูดแล้วระเบิดอ่ะ
ตั้งแต่ยังไม่ถึงบ้าน
ไปเคลียร์หัวเคลียร์หัวเล่นเคลียร์หัวเล่น
ตลอดหน่อยดิ
ห้ามออกวงนะเว้ย ออกวงอ่ะ
เดี๋ยวเอาศพนี้ไปเปลี่ยนศพที่บ้านกัน
ให้ผมห่อไหมล่ะ
มี
ไอเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้
เดี๋ยวเป็นห่อที่บ้าน
เอ็มบัปเป้อยู่ไหนเนาะ
ครับ
ครับอยู่หลังบ้านนิเวศครับพี่หลังบ้านนิเวศเองมานี่เองมาเลเบลค่ายทหารเองมากระหลักค่ายทหารดิ
ไม่มีคนอันนี้แก๊งใช่ปะ
ไม่แล้วไอ้นี่ยังแล้วมีจ้างคนแหกคุกยัง
ไม่ได้จ้างบอกจะแหกกันเอง
แหกกันเอง
แหกกันเองมึงก็แหกกัน
คนนะเซ็ตคนนะถ้ามึงจะแหกกันเองเซ็ตคนนะ
โอเคโอเคอ่ะตอนนี้ reset กันตอนเนี้ยมา
ใครไม่ได้อุ้มแบบไปช่วยให้เอาเพื่อนออกก่อนแล้วก็ให้เพื่อนที่เป็นไอเนี่ยเพื่อนที่โดนจับไปแหกแทน
มากระหลักค่ายทหารนะเอ็มบัปเป้
ถึงครับพี่ถึงครับถึงครับพี่
อันฟังตำรวจ12นะเว้ยเล่นง่ายๆใจ
มึงเล่นกันเลยอะแก๊งรถมันไม่มีอะไรให้ต้องน่าสั่ง
ใช่มันไม่มีอะไรเยอะเลยตำรวจ12ด้วย
มันไม่มีอะไรเลยเฮียแต่เราอ่ะแม่ง
ไม่มีอะไร
เรียบร้อยไปหนึ่ง
เล่นถอดสมองดิเฮียเล่นตีกันเองอะ
ตามรถสีส้มมาศพอยู่ไหนอะ
หยาบจัดอะ
หาจัดเลย
มาแหกคุกด้วยนะ
กูฆ่าไปตัวเดียวไอ้ห่านไปพวกแม่งตายห่าหมดละ
ถอดสมองด้วย
โลอย่ามีคนหายนะเพื่อนอย่าทิ้งเพื่อนกันนะเว้ย
เวลาตำรวจไปให้แล้ว
ไอ้คอมเพื่อนคอมไปไหน
อย่าทิ้งเพื่อน
คอมจะไปไหน
พี่มีมาเคมารีตบบ้าง
ยันเช้าอ่ะวันเนี้ยตำรวจไล่
อย่างน้อยก็ได้หนึ่ง อย่างน้อยก็ได้หนึ่งวะไอ้เหี้ย อันนี้เดี๋ยวทำโอเคได้ครับ
เดี๋ยวเรามาพี่อุ้มไหมพี่อุ้มไหม
อ๋อเดี๋ยวผมลากก็ได้ครับ
ได้ เดี๋ยวผม ขอได้ไหมผมลองดูก่อน เดี๋ยวเรามาเชียร์พี่
อ๋อไม่ต้องก็ได้ครับเดี๋ยวผมสนับต่อยก็ได้ครับ
ได้พี่มา
ดูจากสภาพแล้วไม่น่าทำอะไรกูได้
รถนะพี่รถ
แค่หนึ่งพอแล้ว ไม่ต้องถึงมือกูด้วยไอ้เหี้ย ไม่มีทรงเลยมาลุกขึ้นแทนที่จะใส่เกาะจะใส่เกาะก่อนไอ้เหี้ยกากจัด ไม่มีทรงเลยไอ้เหี้ยไม่มีทรงเลยว่ะ แทนที่จะใส่แบบเกาะก่อนไอ้เหี้ยนี่พันยาก่อนก็โดนดิ
เอาพี่เอาเลยตอนเรามาหน้าบ้าน
มีรถแรงๆไหมครับ
เอาพอสผมไปเลยพี่พอสฟ้าพอสไปเลยข้างล่าง ไม่มีคนปิดประตูพี่ตลอดมานะข้างล่าง ลงรถนะพี่เอาลงรถเลย เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
เพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงข้างบ้าน
อย่าเพิ่งลงนะ
ปั๊มรถเละเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้ต้องไปข้อหมูไอ้
ข้อหมูมาตีตลอดไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ตีถ้ามันไม่ไหวอย่าเสี่ยงโดนจับ
เคสได้สองรอบป่าวะหรือว่าไงวะ
ตอนหลุดเอาที่กอเจเคยบอกอ่ะมึงจะไปเสี่ยงให้มันโดนจับทำไม
เบลทำศพ
What the fuck เชี่ยอะไรอ่ะกูทำอะไรของกูวะเนี่ย
เกิด เอาไปต่อเลยพี่เอาศพไปต่อเลย
ได้ครับได้
เฮ้ยมึงมาไม่มาตีตลอที่บ้านดิ มาตีตลอที่บ้านหน่อยดิ
มีคนแหกแล้ว
มึงจะรอดแล้วมึงจะติดแทนไหวเฮีย
ศพหนึ่งนะ
น้องไปแหกให้แป๊บนึง
โอเคพี่เบลเซ็ตโรงพยาบาลมีใครอยู่กับพี่เบลเปล่า
เดี๋ยวกูไป
กำลังตามไปกำลังตามไป
เดี๋ยวกูไปกับพี่เบล
เชมาหาคุณหน่อยได้ไหมคาสิโน
ไม่ได้โกโกจะถึงแล้วโก
โอเค
มาลอยตัวย้ำมาแก้ที่มันโดนจับตรงคอกหมูอ่ะ
มึงดักคาโนกับคุกนะเว้ยเหี้ยเผลอๆมันพาไป
บ้านลง
น่าจะได้จบไวๆนะ
นะตำรวจมาส่งนะ
บ้านลงมา
ข้างกูหันข้างกู
เอามันเอาวะนะ
มีหลวดมีหลวดมีหลวดเว้ยอยู่ล่างติ๊กต็อกมีหลวดเว้ย
ตามนะตามนะไม่ต้องยิงนะ
แหกพี่ป๊า
ไหวชิว
ไอ้ทอมตำรวจหน้ามึงไอ้ทอม
เฮ้ยทำไมรถคันนี้มันเลี้ยวแปลกๆวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
รอหนึ่งดิช่วยผมด้วย
ลงมาดิบนบ้านลงมาดิ
ที่ไหนที่ไหน
พี่เบลหลัดกลางปะมันให้หมอไปส่ง
มึงมีใครโดนตำรวจไล่ไหมเดี๋ยวผมช่วยยิงให้
บินล่าง
บินล่างแล้ว
มันออกมาแล้วนะตรงคาโน่อ่ะมันกำลัง
ตามไปมึงตามไป
ไอ้มดบอกไม่ได้เดี๋ยวกูช่วย
อยู่พี่วน
ล้อหนึ่งมันโลกแล้วมึงยิงมันดิ
ตอบใช่ไหมได้
เคลียร์ไปยาวเลย
หน้าเข้ามาแต่แล้วหน้ามา
เฮ้ยใครวะเมื่อกี้นี่ประเด็นนะ
ไปโอเคเดี๋ยวน้องเดี๋ยวไปแหกให้
ไล่พี่ปาปะวะไล่ใครวะ
โอ้เวลาคุกหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
หลุดแล้ว
หลุดแล้วใช่ไหม
น็อตไปไหนแล้วน็อต
มึงมาเดินที่อะไรตรงนี้เนี่ย
รถไม่ทันรถแรง
กับพี่ยิงก่อน
ไม่พานุพี่พานุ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 
ไอ้ตำรวจอะ
รอตำรวจแล้วนะใครโดนไล่อ่ะตรงหนามบินอ่ะ
ผม
อยู่ปะอยู่ด้านบน
มีคนอยู่บ้านยังเดี๋ยวพี่ไปเซตบ้านให้
ไอ้เหี้ยมันขับประมูลในสัตว์ตามไม่ทัน
สองลากนะ
มึงมาไล่มาเลยมึง
วงเลี้ยวแม่งเลี้ยวไม่ไหวจริงว่ะโทษครับโทษ
มันออกไปตอนไหนวะพี่
แตกล้อหนึ่งแล้ว
ไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อมองไม่เห็นรถเลยอ่ะ ตรงไหน
รถมันเหรอ
ขับไปไหน
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ต้อง
กูตามไม่ทันกูตามไม่ทัน
ใช่ไหมทอม
อะไรรถอะไรพี่รถอะไร
รถอะไรรถอะไร
มันรถประมูลน่ะประมูลเบนซ์น่ะ
อ๋อใช่ไหม
รอนะประมูลไปคันนึงเดี๋ยว
โอ้ขับยังยากเลยว่ะไอ้เหี้ยขับยากจัด
ไม่มันลือชื่อรุ่นมันชื่อ SLR ไอ้เหี้ยมันจะยิงอะไรไหนสัตว์ตบให้ด้วย
เหี้ยขับยากจริง
สตอรี่ก่อนดิ โอเด็กไม่กินยางในโกสั่งหน่อย
อยากเอามอไซค์ขึ้นติ๊กต็อกอะรอรับกูได้ไหม มีคนอยู่ TikTok กี่คนนะ
รอรับ
คนเดียวตอนนี้มีมันกำลังขึ้นอยู่
โอ้ยเฮ้ย
มันน่าจะเริ่มไล่แรงนะพี่มันเริ่มไล่
บ้านนี้เข้าได้เรื่อยๆไหมครับบ้าน
อุ้มแทนได้ไหมขับคนนี้เสกไม่ดีเลย
ฮัลโหล
เป็นไร
โดนตำรวจไล่10 คันนะแต่
เฮ้ย
มันนี่ไปอุ้มดิ
โดนไล่ตรงไหนอ่ะ
ไหนตัวอยู่ที่ไหน
ตำรวจไล่10 คันแต่ชิวนะเพื่อนชิวชิวจัด
ตรงกล้วยอ่ะเอี้ยรถพลิกไม่ได้ลีเนี่ย
เก็บกล้วยใช่ไหมเก็บกล้วยใช่ไหม
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนมีใครอยู่บ้านเปล่า
ไล่กู
เตะ
กูช่วยมึงกูโดนเอง
ไม่มีใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเข้าบ้าน
บ้านพี่กบสี่ใครอ่ะ
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตีบ้านผมเข้าบ้านไม่ได้
ยิบหายแล้วตำรวจ
พี่จ้าคุณโดนพี่เข้าบ้านได้ไหมเข้าบ้านได้ไหม
อะไรวะไอ้ตรงไหน
บ้าน
ไอ้ปั๊บเป้มัน
ตีเข้าบ้านไม่ได้
ผมต่อยผมช่วยกบสี่อยู่ครับผมยิงช่วยอยู่ครับ
ตึงมากน้องแม่นมาก
ใช่เพื่อนโดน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 ครับร้านคาสิโนครับเพื่อนโดนกำลังกลับบ้านกบสี่
แล้วพี่
15
ดึงตำรวจอยู่7 คันชิวนะเพื่อน
ตำรวจ15
จ้ามารับพี่ดิจ้า
ไอพี่
อ๋อ
ไวจัดชอปเปอร์ไปไวจัด
โอ้
พี่
เกมอ่ะจ้ามาแหกให้พี่หน่อย โว้ย ขับเบนซ์ยังดีกว่าอีกจริงครับจริงไอ้เฮียรถมันเลี้ยวไม่ดีว่ะไอ้เฮียคุยเอ้ย เบนซ์กูยังโหดกว่าอีกเอาจริงๆแม่งรถแม่งวงเลี้ยว10 ล้อชัดๆคันเนี้ย เฮียวงเลี้ยวแม่งวงเลี้ยว10 ล้อชัดๆเลย กูขับไม่ได้เลยว่ะ ขับไม่ได้จริงๆว่ะไอ้เฮียคันนี้บอกตรงๆไม่ไหวจริงๆว่ะ โอ้ยอย่าโดนจับไอ้สัตว์เอ้ยออกไงวะเนี่ย แล้วแหกคุกไงวะคนดูลืมแล้ววะ ที่นี่แหกคุกไงวะ พี่บอกว่าล่าอีกนะอายเขาไม่เกี่ยวเลย กูขับเบนซ์ดีสุดละเชื่อกูดิ มึงก็เห็นว่าเลี้ยวมันเลี้ยวไม่ได้จะให้กูเลี้ยวยังไง แหกทางไหนวะ
ไม่ได้ทางนี้ไม่ทางนี้ทางนี้มั้ง
แบบว่าโดนสะกิดหลุมสะกิดบอกกูจะคว่ำอย่างเดียว มันแหกตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เอามันออกทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้โดดลงไปมั้ง
นี่อ๋อเอ้ย
อ้าวเว้ย อะไรวะ อะไรอ่ะ เหี้ยอะไรอ่ะแล้วหมอไปไหนอะหมออะหมอ หมอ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  หมออยู่ไหนอะไอ้เหี้ย อะไรของกูวะ กูตายได้ไงอ่ะ ไม่ควรตายนะเอาจริงๆอ่ะ งงมาฟังงง ตายได้ไงอ่ะงง โอ้โหย เหี้ยเหี้ยจริงๆ
308ครับชอปเปอร์ 1,500
เอาได้ครับได้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอาเด็กไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไปทางไหนวะ ไอ้เหี้ยเขายังรอกู แต่กูจำได้ว่ากูเคยแหกตรงนี้อยู่นะกูจำได้นะ เออ
เขานึกว่าผมอยู่ในเขานึกว่าพี่อยู่ในสล็อตอยู่ไงเขาเลย บอกมานี่มานี่มานี่
เล่นกันกี่ใบนะ
อะไรนะพี่
เล่นกันกี่ใบเล่นกันกี่ใบ
40
คิดถึงจูโฮจูวอนจัด เออ ไอจูวอนมันยังเล่นอยู่ที่นี่ไหม
อ๋อ ไม่ทราบครับ
หายไปแล้วนะจูวอน มันยังเป็นแบบ คนเก็บรถเก็บเฮียอะไรของมันอยู่ป่าวะไอจูวอนอะ <laughs> มันยังเป็นพวกแบบเก่งกำไรอยู่ไหมไอจูวอนอะ
มีตังค์พารถไหมพี่มีกันไหม
เบิก